มื้อนี้ละวันที่ 12 สิงหาคือวันแม่มื้อนี้ละ ครั้งที่ 2 วัดพันประดิษฐ์บ้านโนนเสาขวัญวันเสาร์ที่ 17 สิงหาคม 67 ครั้งที่ 3 วัดแจ้งบ้านกันเดี่ยวเสาร์ที่ 24 สิงหาคม ครั้งที่ 4 บ้านสร้างแป้นวัดโพธารามเสาร์ที่ 31 ครั้งที่ 5 วัดโพไซบ้านสร้างดูดอนเขืองเสาร์ที่ 7 กันยายน ครั้งที่ 6 ศรีวิไลบ้านโคกศรีไข่เสาร์ที่ 14 กันยายน 67 ครั้งที่ 7 วัดมัชฌิมภูมิบ้านโนนเรือเสาร์ที่ 21 กันยายน 67 ครั้งที่ 8 วัดโพนทองบ้านนางงัวเสาร์ที่ 28 กันยายน 67 และครั้งสุดท้ายในรอบปีนี้จัดกิจกรรมธรรมสัญจรครั้งที่ 9 ที่วัดบุรพาบ้านพลงามเสาร์ที่ 5 ตุลาคม 67 แจ้งอีกข่าวหนึ่งสำหรับทอดผ้าป่าคณะสงฆ์ตำบลแวง ปีนี้ทอดณวัดพันประดิษฐ์บ้านโนนเสาขวัญ วันอาทิตย์ที่ 8 กันยายน 2567 ผ้าป่าตำบลบอกง่ายๆผ้าป่าคณะสงฆ์ตำบลแวง ทอดถวายณวัดพันประดิษฐ์บ้านโนนเสาขวัญเด้อไปสู่เด้อ เป็นวันอาทิตย์ที่ 8 กันยายน 2567 จื้อไว้ครับกับมือนั่นกับไปพ้อกันอยู่วัดพันประดิษฐ์บ้านโนนเสาขวัญผ้าป่าตำบลบอกง่ายๆมันแว่ผ่านมาแล้วปีกายนี่ปีนี้เป็นปีที่ 2 คือไปตามหมู่เนาะ ไปตามหมู่หมู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ไปตามลำดับ เข้าใจนะพี่น้องเนาะ เอาพักกินน้ำกินได้พักโยกพักเบรกสักวันช่วงนี้ที่มาก่อนเนาะ พนักงานเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟได้ห้าวกราบมาทั้งพีเดอร์ คณะเสียงร้องมันคงเสียงไข่คนร้องยกไปไม่มาอาจจะข้อแห่งข้อผง
ขอกราบนมัสการ หลวงพ่อ พระอาจารย์มหาสมฤทัยกิติปาโลเนาะค่ะผู้เป็นเจ้าของโครงการขอกราบสวัสดีญาติธรรมทุกท่านค่ะมื้อนี้พวกดิฉัน จะมาขอสวดสรพันธ์เพื่อสืบสานวัฒนธรรม คือกลอนสามัคคีตำบลแว้งนะคะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พวกเราชาวตำบลแวงมาร่วมแสดงความสามัคคี มาฟังธรรมในวันนี้ ทุกคนมีใจเป็นบุญ สร้างทุนหนุนชีวิต ปิดประตูห่วงอบาย
มื้อนี้คือธรรมสัญจร
เราท่านทั้งหญิงชายน้องกายใจไหว้พระคุณ
อยู่บ้านแวงครับผม ตำบลแวง
พุทธาและธัมมา
สารพัน
พร้อมสังฆา
วัดโพธาราม
เนื้อบุญ ทานศีลปัญญาคุณเกื้อการุณบุญผลา ทำวัตรภาวนา สวดมนตรามาพร้อมพัง รับเอาองค์สีรังเป็นของกลางครองที่ใจ ฟังธรรมน้อมนึกไปด้วยหัวใจมีปัญญา สาธุเทศนาองค์เถราเมตตาหลาย นำเราเข้าทางดี นิพพานนี้เป็นที่หมาย ฟังธรรมน้อมนึกไปรู้ไปในสงสาร ทุกปีมีผ้าป่าได้เห็นหน้าทุกหมู่บ้านนี้ ทอดกันแสนงดงามมาทำทานเพิ่มกองบุญ ขอบคุณท่านผู้นำองค์ประธรรมนำพิธี กิ จกรรมในวันนี้ สิ่งดีๆ เสร็จสมหมาย ขอบุญเกื้อหนุนรักษา ปวงเทวาอวยพรให้ หมดทุกข์สุขกายใจโส โชคชัยใจเบิกบาน อย่ามีผองโพยภัยตลอดไปตลอดกาล ทุกข์เข็ญเป็นบ่วงมารยาแผ้วพานบานเลยไป ปิลงหวังสิ่งใดสำเร็จได้ดังใจหวัง มวลมิตรรักจีรังบ่เพพังนิรันดร์กาล นี่แลชาวตำบลแวง ความฮักแพงได้กล่าวขาน ขอให้รักยืนนานทั่วสถานตลอดไป ปีหน้าเจอกันใหม่ ให้ปลอดภัยทุกๆ ท่าน เจอหน้ากันในงานแสนเบิกบานสวัสดี แสนเบิกบานสวัสดี
จบลงครับ บ้านช่างแป้น เพิ่นถวายเสียงครับมื้อนี้ ถวายเสียง